สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม อาตมาฟ้าผ่า อีกห้าร้อยกว่าไปถึง Elite Master เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห ปล่อย Master ซะแล้ว Elite Heroic นะครับผม ในอีกดาวเดียวนะครับในอีกดาวเดียวผมก็ได้หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมไปนะ ก็ชนะได้สองตาครับ ไม่ใช่ตาที่ผมว่าเล่นครั้งหนึ่งนะ ก็คือมันจะเป็นเจ็ดครั้งใช่ไหมล่ะผมสองต่อเจ็ดครับ อืมนั่นแหละนะเราก็จะมาเล่นมาโหมดหมาป่า นะครับเดียวดายนะครับผมโหมดหมาป่าเดียวดาย Desert อือฮึ อือฮึ บอกเลยว่าในคอมนี่ยิงหัวยัง ยิงหัวเนี่ยพอได้ครับ เข้าไปแน่เลยนั่นไง เป็นอะไรของเขาอะ ถ้ามีท่าสวัสดีจะสวัสดีครับเลย น่าจะเอาท่านี้เป็นท่าบูชา เอาแล้วแล้ว เข้าร้อยยี่สิบห้า ปัง ไม่ตาย แตก สอง ลูกสอง เฮ้ยเออ โอ้โห อะไรกันโอ้มีด อ้าวจะสู้ได้ไหมอ่ะ ผมไม่ถนัดมีดคว้างซะด้วย แต่ครับ หีมิดควาง เรียบร้อยเข้าพันสาม โดนมีดขว้างครับ เราตัดสินนะ วัดกันเลย ยู พี
I stand as a guardian against chaos. Yet, I can't.
แป๊บนึงนะทุกคน
The rules and break the chains.
มาครับเล่นกันต่อเลยนะเล่นกันต่อเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมาครับผม มา ผมก็เล่นกับเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนผมลงหอนาฬิกานะครับเพื่อแคมป์ คอมมิตี้หนึ่งมา หลวงพี่บาวัน โอ้ สองตัว อย่า อย่าเข้ามา อย่าอืมนั่นไง เฮ้ย ไม่น่าใจร้อนลงไปเลย บนหน้าเลยบนหน้าเลย บนหน้าใจร้อนเลยโอ้ย ทำไมใจร้อนมาเยอะเรียบร้อยแล้ว ทำไมใจร้อนเมื่อกี้นั่นเรียบนะเรียบ ไอ้แบบทีมนะ เล่นแบบทีมครับ
Defy the rules and break the chains.
เราจะไปลงที่ไหนดี สปีด นี่หาเบอร์สามมันหาเบอร์สามมัน
ได้ปืนแล้ว
วิ่งมันไกลเกิน ฟาร์มไปเลย มันฟาร์มไม่ได้
Turn the world into chaos.
สนามมวยไป ลงนี้ได้ไหมเพราะยังไงต้องอันนั้นไปแล้วโดดลง เราจะไม่ต้องไปเดือดนะครับตั้งแต่แรก ขึ้นไปบนหลังคา โดดไปติดบนหลังคาโอ้โหได้ลูกโม่ แต่ดีนะแต่ในตัวยังมีอันนี้อยู่ครับ ฟาร์มนี้ด้วยกันนะ ในสนามมวยเดี๋ยวมันจะเดือดเกินไป เบอร์สี่เป็นไรอ่ะโอ้โหเบอร์สี่ช่วยไม่ได้โทษที ไปไกลจากเพื่อนเอง โอ้ยปืนแต่ละปืนโอ้ย โอ้ย โอ้ย น่วม <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยปืนระเบิด อยากได้ปืนที่แบบว่าเหมาะกับ skill เด็กแรงอะ อะไรของพี่บาวันทำอะไรครับ ปืนเนี่ย พอหลวงพี่บาวงหลวงพี่บาวันก็วิ่งหนีไปหมดแล้ว หลังก็มีลูกซองมีอะไรพวกนี้นะครับหลวงพี่บาเวน เฮ้ย มีสอบทรายด้วยอียะ ใครครับ ใครครับนั่น เมื่อกี้เขายิงจวดอะไรมาแล้ว นะยิงมาแล้ว หลบก่อนครับจะโดนยิง พี่ววันแตกพี่ววันแตก เฮ้ยแคมป์ไม่ไหวแล้วแคมป์ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตัวตัวตัว หัวแตกหัวแตกเออโดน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  ตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยหลัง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  เล่นตัวนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ย บวกโอ้ยลบเก้าอีกแล้ว เล่นโซโล่ดีกว่ามั้ง เล่นโซโล่น่าจะดีกว่านะครับ มาสายฟ้า เก่งซากุระ หลอนมาหลายอย่าง จัดไปพี่ชาย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อใหม่ มาบอกมา เราเจอหลวงพี่บาวันนะครับ เราก็จะเปิดใจให้กับหลวงพี่บาวันนะครับ เฮ้ยอ้ายอันหนึ่งหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เอาวะ ได้โอกาสโชว์แล้ว มีโอกาสโชว์แล้ว
เขาทีละตัวเขา
รีเสิร์ช อ้าว what what the fuck
I stand as a guardian
what the fuck what the fuck อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
I can't
กุยัน มาป่าเดียวได้ยามยามยามเดียวได้ ยามยามยาม เฮ้ย ซี พี ซี ว่ะ ซี พี ซี ของพี่บาวันอยู่โกนะเนี่ย ของพี่ปาวานหรือเปล่า ไม่ใช่บาวันนะปาวาน พี่บาวันเรื่องอะไรเบอร์สามอ่ะ เบอร์สามเรียกลูกโม่อ่า รู้แล้วเอามาทำอะไรเอามาลากหัว เฮ้ยใจเย็นกันเหลือเกิน ผมนี่คนใจร้อน ก็บ้าแหละ
ม่วนบ่ครับอ้าย
โอเคได้คิว ล้มครับ ยิงหัว หัวแตกนะ
เก็บของตรงนี้ พบศัตรูแล้ว
หัวแตก หัวแตกตัว อุ้ยตกใจเอ้ยเอ้ยใช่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  ปะโทเห็นชื่อหลวงพี่บาวัน เห็นชื่อหลวงพี่บาวันก็นึกว่า ไอ้หลวงพี่บาวันปะโท จี เอ็ม บักปูดนะครับได้อีกหนึ่งครับ ไอ้ G จี เอ็ม มาแล้ว จี เอ ปะโทจะเป็น จี เอ็ม แต่ จะเป็น จี เอ็ม ไม่ได้เลยใช่ไหม ครับมาเอาปืนที่แบบเหมาะกับเหมาะกับ เหมาะกับผมนะปืนที่เหมาะกับผมครับ ปืนแบบเด็กแรงเลยนี่มองแล้วเด็กแรงเลย
หมวกจะงอก
พี่ปาวานก็อย่าใจร้อนเด้อ
First blood.
ยิงตามมาไปกัน เจอ skill เด็กแรงไปเจอ skill เด็กแรงไป ซ้ำให้ตายด้วย เจอ skill เด็กแรงอื้อ อุ้ยเกือบแตก อุ้ยอือหือวิ่งตัด เขาใช้เขาใช้ปืนอะไรวะน่ะ วงบีบไง โอ้ไม่ไหว หลวงพี่ปาวาน เอ็ม พี สี่สิบ ปืนไกลปืนใหม่ครับ เอ็ม พี สี่สิบ
First blood.
แตกหนึ่งโห กับล้ม สามสามสามสมัย มาชุบหน่อย โอ้ของพี่วาวันแตก เบอร์สองอยู่ตรงนู้น ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยนี่นี่ นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้ นี่ตรงนี้นี่ นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ เขาใช้ลูกซองด้วยไม่น่าทัน ถ้าไอตัวนี้ผมจบได้นะเรียบร้อยอ่ะ ถ้าไอ ผู้หญิงนี้จบได้นะเรียบร้อยเลยเมื่อกี้ คือแบบเขาน่าจะไม่ไหวแล้วถ้าผมจบไปคนผู้หญิงคนตะกี้ได้ เขาน่าจะไม่ไหวกันแล้ว คิดว่านะ เขาต้องมาสักคนแล้ววะตรงนี้ เฮ้ยจะรีบยิงไปไหนหรอ ตรุ่ม อุ้ยอุ้ยล้ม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  skill skill อะไรวะน่ะทำไมมันยิงแรงระเบิดระเบ้ออย่างนั้นอ่ะ ยิงแรงเหมือนระเบิดเลยอ่ะ เข้ามาแล้วตรงนี้ ตรงนี้ ป้าบป้าบป้าบ อายุโอเค ทีชานาทีชานาเตียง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  โอ้ยไม่น่าจะทัน จะวิ่งอ้อมทางนี้ก็ไม่ได้อีกวงอีก เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร เล่นสไนแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ก็ได้จะไม่ช่วยอะไรหรอกเพราะว่าไม่ได้เก่งใจอะไรขนาดนั้น ถือว่าเลดวิ่งอ้อมประเทศเลยแล้วกัน ไม่มีหนทางนะ
我付了不行。
สภาพอย่างนี้ต้องการวีรบุรุษไม่มีหรอกวีรบุรุษอ่ะ มีแต่วีนจัดจ๋าเอาไหม เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงนะ
คุณที่เป็นแบบนี้
เปิดเอ้าเพื่อน เปิดจากสกอนหรือว่าเปิดจากสกอนหรือว่า เลยตั้งไอ้วอนปัด หนีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่วาวันชุบหน่อย พี่วาวันชุบหน่อย พี่ถึงพี่ โอ้ยแต่ เออ
ไอ้เหี้ยไม่ซื้อเลย
ถึงพี่ประวานมะเนี่ย อือหือ สเต็ปดึงว่ะ ยิงเลยนะยิงเลยนะ โห โหย โนก็อตโนวันโนตึงอ่ะ แล้วครบทีมโอ้โหเก็บ สองน่ะ ไม่ว่าว่าไม่ได้เอ้ย เก็บสองน่ะ อืมเก็บสองน่ะเออ โอเคครับผมก็ต้องไป ไต่แรงเอาเองละนะ ดูอย่างสภาพถ้าเล่นอย่างนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ